ขอเพลงขอเพลงได้ไหม
เหมือนกึกก้อง ขอได้ครับเพลงละห้าหมื่นครับผม
โอ้
เฮ้ยรอเล่นรอเล่น
อย่าอย่ารีบ
สองร้อยเลยสองร้อยสองร้อยสองร้อย
เพลงอะไรเพลงอะไรฮะเพลงอะไรเพลงอะไรเอา
สุดใจ
สุดใจ
ใจอ่ะ
โซโล่ด้วยเป็นสามร้อย
ตัวชอบเลยอ่ะ
โอ้
เราจบก่อนนะถึงได้ตังค์
โอ้
เฮ้ยไม่จบแน่ว่ะ เฮ้ยไม่จบแน่ว่ะไปซ้อมเมื่อกี้ไม่เคยจบเลยสักเพลง
เพลง ขอเพลงสุดใจ เราจะสุดเสียงแล้วใช่ไหม
เออ
นัด
ร้องได้สองเพลงเท่านั้น
บังแล้วนะ
ใจเหรอ
ใช่
นะสุดใจของใครฮะเบนชลาทิศ
ได้ไหมน้ำปลาเหงื่อไว้
ไม่ใช่
ดีได้ไหม
ใช่ไม่ใช่สุดใจของ
จำคอร์ดไม่ได้
เพ
เปิดเปิด
เอกมึงดีดได้เปล่าสุดใจอ่ะ
ใครนะ ของสีของพีใช่ใช่
เอาเคนไม่ดีดเหรอ
เดี๋ยวผมผมดีดได้นิดนึง
ผมดีดได้
ดีได้นิดนึง
ดีได้นิดนึงนะ
เอาท่าพี่โชว์ในไอจีก็ได้
สิบห้าวิในไอจีได้นะ
เบส
C อะ
ใช่ใช่
C แล้วก็ D
เดี๋ยวขอเวลาซ้อมชั่วโมงหนึ่งนะครับ
โอเค
โอ้
นานไป
โอเค
วันนี้อยู่ยันห้างปิดอ่ะ
ไอ้
เวอร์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 
อยู่คนเดียวนะ
มึงนั่งคนเดียวนะ
อยู่คนเดียว
ไอพี่เกมโซโล่ไหม อ้าวยัง
ลองได้